ตั้งใจเหตุยุตนาเดียวนั่นแหละจะไปเหตุหนาอื่นหมายถึงสติปัฏฐานสีหรืออยู่กับลมตั้งใจอยู่กับลมจนเกิดความค่อยชินชำนานะคนหฮาเหตุอันใดสั่งเห็ุอยู่อันเดียวจนชินชำนาญได้เทียมก็ของเองแนะบบ่ดังบ่รผู้ใดมาปรับอิหยังมันอีก ก็ดังก็สร้างที่แมงแต่ว่า <c oughs> อันนั้นอันนี้ลายางไรก็ดีอันก็บในาจักเอาขื่นได้นะ่ะน,นั่นแหละตั้งใจเหตุอันเดียวจนว่ามันชินจำนานเดี๋ยวมันก็ชินจำนานไปคือจังเฮ้าทองบทสวดมตนนั่นแหละเฮ้าทองสั่มๆยำๆยำๆเขาแล้วแล้วก็อันของเองนะ อยู่กับล่มหายใจอย,อยู่จนคล่องอยู่จนชิ่นเกิดยังขึ้นกระซงอยู่ในล่มนั่นแหละผู้ได้ออกจากล่มผู้นั้นก็แค่ว่ายายที่ทุกข์ก็นั่นแหลนะเหตุจนว่ามันชิ่นในตนเองแล้วข้าสิเห็นดความคิดต่างๆถึงมันไหลไปแต่ว่าความรู้สึกหนึ่งอยู่กับร่มนั่นแหละว่าทุกคนให้คล่อง คำว่าชินคำว่าชำนาญเนี่ยจนบ่ได้ฝึกอยัางยากมันก็เริ่มต้นยากตอนที่ว่าได้ฝึกก็นั่นแหละยากแต่ตอนแรกคือเขาขับรถนั่นแหละขับรถด,ดูท่านั้นเดียวนั่นนละมันก็คล่องไปเวิดในในรถขั้นเดียวนั่นแหละปฏิบัตินี่ก็มันกันพยายามที่สิเกิดยังขึ้นกระช่างกลับมาล้มกลับมาล้มอย่างเดียว เต้องไปสนอย่างอื่นนะว่าให้ทุกคนเห็นมีความพ่อใจฉันทะพ่อใจที่อาศัยคํานีอาศัยการอยู่กับลมความเพียรพยายามที่อยู่กับลมจิตตะฉันทะวิริยะจิตตะนะตั้งใจใสจดจอ่อใสเฉพาะกับลมวิมั่งสาก็คือปัญญาสอดซองรอบรู ดูในในความเกิดขึ้นของความคิดเป็นแบบนี้ของการดับของความคิดเป็นแบบนี้จ้างว่าให้คุณจักให้คูจักว่าความเกิดของความคิดเกิดคิดถึงบุคคลผู้นั้นเกิดคิดถึงคนผู้นี้นี่ความเกิดความดับความเกิดความดับคิดถึงผู้นี้แล้ว เศร้าคิดถึงผู้นี้กลับไปหาผู้นี้ผู้นี้สัตว์บุคคลสิ่งของต่างๆสารพัดนั่นแหละจังว่าให้ให้เกิดความค่อยชินชำนาญยู่เฉพาะจุดเดียวหรอจะไปเหตุอย่างอื่นถ้าเกิดไปเหตุอย่างอื่นมันเบาะมันเหมือนกับมันบ่มัันใจมันมันลอยมันเป็นหลักลอยเลื่อนๆเรรอยหรือมีความสงสัยสงสัยนั่นสงสัยนี่ แต่เอาอยู่เฉพาะืางเดียวนี่บ่มีปัญหาแน่นอนแต่ก็บ่อยมากชินช้ำนาน่นอะไรชว่ามูคือจังมูเพิ่นมากไปปรึกษาให้เห็ดแบบไดต่อเพิอนว่าบ่ได้หเห็ดแบบใดต่อให้ยุกับล่มนั่นแหละเน้นย่ำยุรุ้ตลอดตลอด,ลอดเลยว่าเกิดน,นั่งคืนกับ้างให้พวกเจ้ากับมหาล่มล่มสิตัดความคิดเห็นต่างๆออกเบิด ล้นล่มสิตตัดก้มเห็นต่างๆที่มันจะไปสรุปว่าดีว่าลายว่าบุญว่าบาปว่าพิษว่าถูกกับผู้อื่นนมันติดตัดก้มเห็นออกมันสิเหลือแต่ข้อมรูนั่นแหละนะว่าแต่ละคนหนึง่งมันคล่องสติปรฏฐานให้คล่องดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนาคือความรู้สึก เมื่อเห็นความรู้สึกกับยังบ่จีรังอย่างยืนบ่เทียงบ่เแต่ก็เห็นถ้ำถ้ำคืออันิจจังทุกขังอันัตงตาก,ก็ว่าไปไเห็นดูกายก็คือดูล้มเห็นล้มทำความรู้สึกอยู่กับล้มอยู่กับล้มหายใจใมันได้ดูกายนี่ล้มหายใจนั่นแหละคือกายหน้ากายหนึง่งเห็นความคิดนั่นแหละมันคิดไปผุนคิดไปพี่ดูกายเห็นจิตเ,นะเออมื่อเห็นจิตเห็นความคิดแล้วความคิดต่าง ล้วนแล้วต่ไปปรุงในความรู้สึกพ่อใจมัง่งบ่พ่อใจมัง่งนี่เออมาอยู่เป็นกลางเลยจักเถออว่าดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนาเวทนาก็คือความรู้สึกพ่อใจกับบ่พอใจเออถ้าเฮ้าก็ก็ม่าเห็นอุเบกขาเวทนาหรืออยู่กับความรู้สึกอันเป็นกลางใดเออมันจะเห็นธรรมของมันเองนะธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนแล้วตีเฮ้า ประสบพบเห็นโดยตาโดยหูโดยจมูกโดยยินโดยกายของเขาเองรูปรดึ้นเสียงล้วนแล้วบจ่จีรังงยังยืนมีความเกิดเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดาเท่ากับบ่อวรเวขับประยึด์มันม่นถือมั่นและมันจะเห็นสิ่งที่ผ้าเกิดผ้าตายมากสุดก็คือความคิดของเขาเองและมันจะหยุดได้ดอกบาทนี่ว่าถ้าเขาออกจากร่มหายใจย้ำไดก็สั่งทุกโหลดคิดจากไปเฮ็ดนั่นคิดจากไปเฮ็ดนี่โหลด คิดถึงผู้นั้นผู้นี้อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อตามความจุดพอใจบ่พอใจคิดไปถึงบางที่กเห้ยแบบนั้นบ่ถือเห้ยแบบนี้แม้จังจิตถือกูสร้งมึงได้อีนี่บักนี่ว่าเออนั่นแหละมันเลือกอื่นว่าเห็นจิตเห็นบ้านขีดเห็นมันเนกเห็นมันปรุงเห็นมันแต่งอยากให้เขาดีมั่งอยากให้เขาเลวมั่งว่าดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนาเออ ดูไปดูมามันก็เห็นจะคข้องดอกออเออกูจะไปนึกปุงแต่งให้พวกนั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้เห็ดหยางนั่นแหละจึง่วะตาห้าวออกจากล่มหายใจนะกะซ้ำกะว่าห้าวใหญ่ที่ถูกใหญ่พบใหญ่ศาสตร์กระจายความขิดเกิดดับเกิดดับหรือที่หลวงตาพันวาจิตวิบ่ได,ด้ตายเปลี่ยนรูปเปลี่ยนหลางไม่ไปเรื่อยนี่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนหลางเลยคือห้าคขดถึงคนพู้นั้นแหละ คิดถึงพ่อกับไปอยู่ในลูกพ่อเหรอคิดถึงแม่กับไปอยู่ในลูกแม่นะ่ะเปลี่ยนลูกเป็นล่างกันเลยคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงสัตว์นั่นเปลี่ยนลูกเปลี่ยนล่างเปลี่ยนไม่ไปเลยแต่ว่ามันจิตตายตอนใดเท่านั้นแหละตกข้างตอนใดตกข้างอยู่กับไผ่ความคิดเท่าไปตั้งอยู่หม่องนองไดน,น้ำไผออ่จิตมีที่ตั้งก็คือที่ห้องไปคิดถึงนั่นแหละเมื่อมันมีที่ตั้งแล้วมันกะปรุงแต่งไปนั่นแหละ มันก็ปรุงแต่งหายเป็ี่บ,บนแปลนี่อารมณ์ก็เกิดก็วิญญาณก็คือความรู้สึกที่พ่อใจก็บอพ่อมันหลับรูล้ลนะมันก็เลยมีพบพบก็เลยเกิดเปิดไปตามอารมณ์แหละจังหวะสระเอาละพอ